สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Benz Mariben อีกแล้วนะคะ วันนี้เบนจะมารีวิวเซรั่มโซพาวนี่คือ สองตัวนี้นะคะ เป็นเซตเซรั่มโซพาวนะ นี่จะมีทั้งสีชมพูและสีเขียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ หลังจากที่เบนเนี่ยทดลองใช้มาแล้วหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไรนะคะ แล้วเห็นผลจริงๆไหมหรือว่าควรซื้อไหมกับราคาขนาดนี้นะคะ อันนี้ เบนอยากจะบอกเลยว่าอันเนี้ยเบนสั่งมาจากเจ้าของแบรนด์โดยตรงนะ เพราะฉะนั้นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่เบนได้ทดลองใช้มาแล้วหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะเบนรู้สึกว่าเซรั่มสองตัวนี้สำหรับเบนนะเบนรู้สึกว่ามันดีนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคร่าวๆก่อนนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ สีชมพูเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของหน้าเด็กนะคะ พวกลดริ้วรอยกระชับรูขุมขนต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยฉ่ำหน้าอิ่มฟูนะคะ ส่วนตัวสีเขียวเนี่ย ตัวนี้นะคะ จะช่วยลดสิวนะคะ ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ปรับผิวหน้าให้ขาว ให้ขาวขึ้นนะคะ ขออภัยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตรงตัวกล่องนี่ ลักษณะกล่อง จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ อ่า ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขอเริ่มที่กล่องสีชมพูก่อน กล่องสีชมพูเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเซรั่มนะคะ สูตรเฉพาะที่ช่วย คัดสรรสารสกัดอันทรงคุณค่ามากกว่า แปด ชนิดนะคะ มีทั้งเกสรดอกบัวหลวงนะ อุดมไปด้วยวิตามินอ ีและสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยให้หน้ากระชับเต่งตึง กระชับรูขุมขนนะคะ และคงความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวัน เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งขาดน้ำ ผู้ที่ต้องการบำรุงผิวหน้าให้แข็งแรงขาวใสฉ่ำวาวสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้นะ สำหรับเบนนะ เรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ ยังไม่เห็นผล แต่ที่เห็นผลที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของผิวมันอิ่มน้ำ มันผิวเวลาเราอันนี้คือครีมที่ทาตอนกลางคืนนะคะ เบนใช้ทาตอนกลางคืนนะ รู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวมันอิ่มน้ำเด้งฟูจริงๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นผลนะ อ่ะ มาถึงตัวสีเขียวกันบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านคำเคลมให้ฟังกัน ทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะคะ ฟื้นฟูสำหรับผู้ที่มีปัญหาหน้าคล้ำ รวมถึงปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ คัดสรรสกัดที่ช่วยแก้ปัญหาอย่างตรงจุดมากกว่า สิบ ชนิด อันนี้มีสีชมพูมี แปด ชนิดนะ แต่สีเขียวนี่คือให้มา สิบ ชนิดเลยนะคะ อาร์ทิเชนนะคะสารสกัดจากหัวไชเท้านะ แล้วก็มีวิตามิน เอ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ มีฤทธิ์ ยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินด้วยนะคะ อ่ะ อย่างที่เขาเคลมมาเนาะ ส่วนใหญ่เรื่องนี้ก็จะเป็นพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะ สิ่งที่เบ้นเห็นผลสำหรับตัวนี้ก็คือใช้แล้วหน้าขาวขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยไม่ได้ช่วยลดเลือนนะสำหรับตัวเบนนะคะ แต่ว่าน่าจะขาวขึ้น แล้วก็ลดสิวโอเคสิวในยุบไวแห้งเร็วจริงนะคะ ตัวนี้อ่ะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูเนื้อครีมก่อน สีชมพูนะคะนี่ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อเซรั่มขอโทษค่ะ เนื้อเซรั่มนะคะ เนื้อเซรั่มจะเป็นประมาณนี้ คือมันเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไวมาก อ่ะ ฝั่งนี้ จะเป็นของเนื้อสีชมพูนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเซรั่ม ของเนื้อสีเขียวนะ อ่ะ นี่เนื้อสีเขียวจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายทั้งคู่นะ ข้อเสียที่เป็นพบข้อเดียวเลยคือ มันค่อนข้างที่จะแสบบริเวณรอบดวงตานะคะ เพราะเวลาเราทาเราก็ควรที่จะเว้นเอาไว้ เพราะว่ามันมันพอเวลามันทาใกล้รอบดวงตาทีไรมันรู้สึกแสบมากนะ เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ซึมไปหมดแล้วเห็นไหม หลังจากที่ใช้มาหนึ่งเดือนนะคะ เรื่องต่างๆเนี่ยที่เห็นผลชัดเจนเลยคือผิวอิ่มน้ำขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าขาวขึ้นสิว เวลาเป็นสิวเนี่ยสิวก็แห้งเร็วนะคะ ยุบเร็วนะ กับราคา เดี๋ยวเบนจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ว่าเขาขายเท่าไหร่ เพราะว่าเบนซื้อจากเจ้าของแบรนด์โดยตรง เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าควรที่จะซื้อซ้ำไหมรู้สึกว่าเบนส่วนตัวนะเบนชอบนะคะแล้วเบนจะซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็แนะนำใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เป็นว่าเซรั่มสองตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผิวดี ใช้แล้วดีนะคะแล้วก็ไม่แพ้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถลองได้นะคะ เดี๋ยวเบนจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อของเจ้าของแบรนด์ไว้ให้แล้วกันนะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปที่ Facebook ของคุณนะคะ แล้วก็เปิดสาธารณะด้วย เดี๋ยวเบนมีแจกให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ถ้าใครอยากพูดคุยกับเบนหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากให้ลองตัวไหนเนี่ย สามารถพูดคุยกันได้ทางเอ่อ ไอ จี แล้วก็เพจนะคะ เป็นเพื่อนให้ที่ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ